อ่ะ คำถาม ต่อมา
ครับ
จากคลิป
ถามแร่
ฟังเส้นสุดท้ายหุ้นไทย CPO ราคาร่วงหนักนะครับเขาถามว่า อาจารย์ประภาสเป็นนักลงทุนเต็มเวลามีการวางแผนพอร์ตอย่างไรและลงทุนในสินทรัพย์อะไรบ้างให้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันใช้หลักการตะกร้า3ใบหรือเปล่าครับพอร์ตระยะสั้นใช้กับค่ากินค่าน้ำค่าไฟพอร์ตระยะกลางใช้กับค่าเทอมพอร์ตระยะยาวใช้เกษียณค่าประกันรบกวนแชร์เพื่อเป็นแนวทางให้ทีครับ
โอเคก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่อาจจะทำให้น้องผิดหวังได้นะครับ เพราะว่าอย่างนี้ พอดีว่าที่บ้านพี่เนี่ยนะครับนะเรามีกันอยู่2คนนะกับภรรยานะครับ ซึ่งภรรยาเนี่ย
อ้าวมีลูกด้วยสิ
หมายถึงว่าคนหาเงินน่ะนะครับ
อ๋อ <laughs>
คือพี่อะลงทุน full time นะครับนะแต่ว่าภรรยาเนี่ยบริหารธุรกิจอยู่ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยค่ากินค่าอยู่เนี่ยพี่เลยอาจจะไม่ได้ตะกร้า3ใบแบบเมื่อกี้ที่น้องบอกนะครับ ดังนั้นเนี่ย key point คือพี่ก็ลงทุน 100% แล้วก็ไม่เอาเงินน่ะออกมาเลยครับ พอดีว่า
อืม
พี่ก็คุยกับภรรยาว่าเธอทำงานปัจจุบัน
อืม
ส่วนฉันทำงานอนาคตเธอสร้างปัจจุบันฉันสร้างอนาคตประมาณนี้
โอ้โฮ
หรือแปลง่ายๆอีกอย่างหนึ่งว่าพี่ก็เกาะภรรยากินนั่นเองครับ
อามัน <laughs> เออเหมือน tag team เล่น StarCraft ที่พี่เคยเล่า <chuckles>
ใช่ๆๆ
เออ ภรรยา อันนี้พี่ภาคเขาเล่าให้ฟังแต่ก่อน
ใชๆ
เขาเป็นนัก่กีฬา StarCraft เกม วางแผน <chuckles> ภรรยาก็จะเป็นคน
ใช่วางแผนการรบ
สร้างทรัพยากร
ใช่
เออ
ภรรยาเนี่ยเหมือนงี้คือภรรยาเนี่ยชอบเล่นเกมเหมือนแบบเกมฟาร์มอะยูเข้าใจเปล่า
<laughs> เออ
สร้างฟาร์มอะยูเข้าใจเปล่าแบบสร้างฟาร์มอะแล้วพี่ก็บอกว่าโอเคถ้าเธอชอบงานนี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเธอมาเล่นเกมวางแผนการรบด้วยกันการรบนะแต่ว่าให้ภรรยาเนี่ยดูแลเฉพาะเรื่องทรัพยากรคือสร้างทรัพยากรอย่างเดียวแล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามมาทำลายฐานทรัพยากรนะไม่ต้องสนใจสร้างเพิ่มอย่างเดียวภรรยาก็สนุก
เออ เออ อืม
สร้างเพิ่มอย่างเดียวไอ้ฝั่งตรงข้ามแม่งโคตรเหนื่อยเลยคือแบบกูทำลายแล้วมึงแบบ
<laughs> เออ เออมึงทำแข่งกับกูสิใช่ไหมกูสร้างสู้
<chuckles>
<laughs> เออเจ๋งว่ะ
ขยายฐานเต็ม map เลยอะไรอย่างเงี้ยเบิร์ตแล้วก็แบบตังค์พี่ก็แบบล้นเหลือพี่ก็สร้างทหารมาแบบแล้วพี่ก็มา control แบบ macro ทหารอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออมาสู้เลยแล้วก็แบบโอ้จนแบบไต่
เออ
rank ได้แบบสูงเลยนะ StarCraft มันจะมีแบบ Bronze Silver Gold
<chuckles>
Platinum Diamond เราเนี่ยไปถึงแบบ Diamond กันเลยอะ
โอ้โฮ <laughs>
Diamond อะแต่ยังมีสูงกว่านี้อีกยังมีสูงกว่านี้อีกแต่พี่เราถึง Diamond กัน เออ
เออ
ซึ่งก็สูงมากๆแล้วเบิร์ตสำหรับคนที่แบบ
เออๆเล่นกับแฟนอะ
บีไม่มี skill ในการ control เลยเออ <chuckles>
<laughs> เออๆ
เออโคตรโหดเออเนี่ยก็ <clears throat> ประมาณนี้
อืม Put the right man on the right job อะฮะ
ใช่เบิร์ดถูกต้องถูกต้อง
เออ
ซึ่งแบบภรรยา happy อะไรเงี้ยเพราะภรรยาแบบแต่ภรรยาก็จะหงุดหงิดนิดหน่อยแต่แบบไม่ได้หงุดหงิดเรานะหงุดหงิดว่าแบบไอ้ฝั่งตรงข้ามที่คอยจะมาแบบทำลายฐานทรัพยากรอะไรอย่างเงี้ย
เออเออแต่ถ้าเกิดกลายมาพูดเรื่องเกมแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเราอะมันก็จะเสียโฟกัสได้เนาะถ้าเราต้องทำทุกอย่างคนเดียวอะว่าแบบกำลังสร้างอยู่เดี๋ยวแม่งมาบุกอยากเอาคืนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันยากนะ
<chuckles> เออ
<clears throat> ใช่คือถ้าเบิร์ดต้อง control ทุกอย่างพี่ว่ามันไม่ยากไม่ง่ายนะ ใช่เปล่าโฟกัสการ combat ด้วยโฟกัสการสร้างทรัพยากรด้วยไม่ง่ายนะ
เออจริงเหมือนชีวิตจริงเหมือนกันนะเออถ้าเกิดว่าใช่ไหมถ้าพี่ต้องไปทำธุรกิจแล้วเดี๋ยวมาศึกษาหุ้น
นี่เลยแบบแบ่งหน้าที่เลย
เดี๋ยวมาโฟกัสปัจจุบัน
ยากเบิร์ด
เดี๋ยวก็ไปรับลูกด้วย <chuckles> เดี๋ยวก็
ยาก
เออ
ใช่ๆยากยากยากเนี่ยก็คือเราก็รู้อย่างงี้อยู่แล้วว่าก็คุยกับภรรยาแบบที่เบิร์ดคุยนี่แหละว่า ถ้าเราทำงานน้อยหน้าลงอะเราจะโฟกัสได้มากขึ้นแล้วเราทำได้ดีขึ้นด้วย
อืม
ครับ ดังนั้นเนี่ยต้องขอโทษน้องๆด้วยว่าอาจจะแบบไม่พูดตรงๆเลยนะคือด้วยความที่เราก็ไม่ได้ทำอะนะ
อือ
ก็เลยไม่สามารถที่จะตอบคำถามนี้ได้จริงๆนึกออกไหมใช่ไหม
อืม
อืมครับต้องขอโทษน้องจริง
อืมๆ แต่ว่าอันเนี้ยผมสังเกตอย่างหนึ่งนะ คือจะมีคนพูดเรื่องทฤษฎีในการจัดพอร์ต เยอะนะ
ๆครับ ครับ
แต่ผมเชื่อลึกๆนะว่าส่วนใหญ่อะ คือทำเหมือนที่ <chuckles> ทฤษฎีที่ตัวเองบอกหรือเปล่าอันเนี้ยไม่ได้บอกว่าเขาโกหกหรืออะไรนะแต่ว่าบางทีอะ เหมือนเวลาคุยกับพี่ประภาสอย่างเงี้ยถึงได้เข้าใจว่าเออ บางทีเราบอกกับคนทั่วไปอะ เราก็แนะนำสิ่งที่คนทั่วไปจะสามารถทำได้ไง
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวเราอะก็อาจจะมีแนวทางอีกแบบ
ใช่ครับเบิร์ต
เออ
ใช่ครับ
เออใช่ไหมอืม
ถูกครับ ใช่ครับใช่ครับ